สวัสดีครับทุกคนผมเต้เต้ล็อกยูนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ลองเล่นรีวิวกีตาร์โปร่งตัวนี้ครับโหไซส์เล็กมาก 34 นิ้วครับผมตัวนี้เป็นไซส์พกพานะครับชื่อรุ่นว่า Kazuki Tripper Series นะครับ TP 34 ครับ โอ้ยมันเล็กมากอะเหมาะกับการไปพกพาเลยนะฮะ เสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยครับน่ารักเลยนะฮะมาดูสเปคกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นสเปคของไม้มาฮอกกานีนะครับไม้หน้าจะเป็นมาฮอกกานีนะครับไม้ข้างไม้หลังก็จะเป็นมาฮอกกานีเหมือนกันนะครับลักษณะการเคลือบจะเป็นการเคลือบด้านนะครับแล้วก็ส่วนคอก็จะเป็นมาฮอกกานีนะครับแล้วก็ fingerboard จะเป็น Teakwood นะครับ bridge ก็จะเป็น Teakwood ครับส่วน saddle กับ nut นะครับจะเป็น ABS นะครับลูกบิดจะเป็นสไตล์วินเทจครับผม คอนี้ก็จะเป็นการเคลือบด้านเหมือนกันนะฮะนี่ครับลายไม้มาฮอกกานีนี่ สวยนะลายไม้มะฮอกกานีนะครับแล้วก็ลักษณะการพกพาเนี่ยตัวนี้แถมกระเป๋ามาให้ครับกระเป๋าคู่ตัวเลย34 นิ้วนะครับไม่ต้องไปหาซื้อกระเป๋าแยกนะครับมาครบชุดเลยนะฮะเวลาเราพกไปแบบว่ามีพื้นที่จำกัดอะไรเงี้ยใส่รถหรือว่าเคลื่อนที่เร็วอะไรเงี้ยก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับอ่ะเดี๋ยวลองตีคอร์ดดูนะ เดี๋ยวลองเกาดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยวลองมาเป็นคอร์ดทาบกลางๆคอแล้วกันนะ นี่ ต่อมาลองโซโล่เป็นโน้ตดูนะครับผม มันดีตรงที่แบบมันเล็กนะครับ แล้วก็เรื่องสเกลอะไรต่างๆสเกลคอนะครับอาจจะสั้นกว่าปกตินะครับ ส่วนเรื่องช่อง fret นะครับ แน่นอนว่ากีตาร์ตัวเล็กเนี่ย 34 นิ้วนะครับ การบีบช่อง fret อะไรต่างๆ มันก็จะมีความรู้สึกว่ามันจะแคบขึ้นนะครับ แต่เนี่ยผมจับคอร์ดทาบเต็มๆอย่างคอร์ด A อย่างเงี้ย อันนี้มือแบบมือผมมือผู้ชายนะ ก็จับได้ปกตินะครับ แต่มันอาจจะดูชิดๆกันนิดนึงนะครับ เนี่ยแต่จับได้ครับ เนี่ยปกติเลยนะครับ แล้วก็การกำคออะไรต่างๆเนี่ยด้วยช่วงที่เป็นกีตาร์เล็กนะครับมันง่ายคือแบบมันนั่งเล่นอย่างนี้ได้เลยอะผมขออนุญาตนะสมมติปกติเรานั่งเล่นกีตาร์กันอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเราหยิบมานั่งเล่นเหมือนอูคูเลเล่ เนี่ยสบายเลยคือได้ทุกสรีระนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย อาจจะมีนิ้วเบียดนิดนึงเพราะว่าช่องมันเล็กเวลาเราจับคอร์ดทาบแต่ถ้าเราจับเป็นเล่นชิลๆแบบ อย่างเงี้ยคือชิลมากเลยอย่างเงี้ยคอร์ด A ผมจับนิ้วที่เป็นช่องเดียวกันอันนี้ก็พอดีนะครับผมอันนี้นิ้วผู้ชายนะพอดีเลยนะครับ มีความรู้สึกเหมือนเราดีดอูคูเลเล่ตัวเล็กตัวหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็การพกพาแน่นอนพกพาง่าย 34 นิ้วกีตาร์ปกติมาตรฐานพวก Dreadnought อะไรพวกนั้นจะอยู่แถวๆ 41 นิ้วใช่ไหมครับอันนี้ก็จะย่อลงมานะฮะแล้วก็น้ำหนักแน่นอนก็จะเบาลงนะครับอย่างที่ผมบอกคือมาพร้อมกระเป๋าคู่ตัวไม่ต้องหาซื้อกระเป๋าแยกอันนี้ดีมากครบชุดเลย แล้วที่สำคัญราคาไม่แพงเลยครับ 3,000 นิดๆเองครับผมโอ้โหได้ตัวนี้เลยนะฮะแล้วก็มีให้เลือกถึง 3 สีนะครับอย่างตัวของผมเนี่ยที่เล่นอยู่จะเป็นมาฮอกกานีคือสีไม้นะครับแต่อีก 2 สีเนี่ยสเปคไม้น่าจะเปลี่ยนเป็น spruce นะครับซึ่งจะมีสี Natural นะครับแล้วก็มีสีดำนะครับตามรูปที่ขึ้นเลยนะครับใครชอบสไตล์ไหนอยากพกพาสั้นๆน่ารักน่ารักสไตล์ไหนก็สามารถเลือกสีได้เลย อย่างผมก็ขอย้ำอีกทีว่ามือผู้ชายก็สามารถจับเล่นได้ปกติครับ สะดวกมากเลยตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญมันดูน่ารักมากมันเหมือนเป็นไซส์ Dreadnought เนี่ยตัว D ไซส์ D แต่ว่าเป็น Dreadnought ที่เป็นรุ่นลูกของ Dreadnought อีกทีประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็คือ Kazuki Tripper Series นะครับ TP 34 ครับใครสนใจสามารถติดต่อทาง MusicEntrance ได้เลยครับบ๊ายบายครับ